สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว FC ทุกคนด้วยค่ะเด้อ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เน็ตทำคลิปออกมาให้พี่ให้น้องได้รับชมเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะวันนี้เน็ตมีอะไร ยำปลากระป๋อง
ตี 1ตี 2ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ห้องมันคือล้น
ทำไมคว่ำอย่างเงี้ย
เอาของน้ำบนไปปะ
พ่อทำให้กินเอามาดู เพื่อนรีบหลายไข่แตก
บอแดดเทแตกแต่ได้อันเต้นนั่นแล้ว
พ่อทำให้ มาได้ค่ะเด้อลงมือก่อนแล้ว
ไอ้มาใส่ซอสนี่
มันนี่น้องยำ6,000
ไอ
พวกเราไม่ใส่อื่น
น้องนี่แหละ
ใส่หลายพวกซ้ำหรอก
เรายังใส่อันเดียวเลย
อันเดียวไอ้สองอัน
เครื่องแน่น
เหมือนแม่ลาบปลากระป๋องเลย
ๆยำปลากระป๋อง
ยำยังกะลาบ
มาเด้อเด้อกินยำปลากระป๋อง กับเน็ตเขาก็กินนะ อะไรอะ toast egg on toast กับเด็กน้อยอาหารฝรั่งอะไรอื่นยากง่ายหรอก
ไม่ว่าใครจะชนะ
แก้วเบียร์ผ่านกล้องวาบเลยเดี๋ยวพ่อใหญ่จะมานั่งตรงนี้อย่าเดี๋ยวเน็ตจัดที่ให้แกก่อน ไม่ค่อยหิวหรอกแต่ว่ากินเดี๋ยวตอนเย็นจะหิว ตอน6 โมงทุ่มหนึ่งมันจะมาหิวเนี่ยก็เลยจะกินก่อน
ถ้าจะเอาน้ำบอกเดี๋ยวจะมาไปเอาอีก
บ่เอา
ฮะ
บ่เอา
ไม่เอาบ่
มีแล้ว thank you วันนี้ไปโรงเรียนน้องฝนเมื่อยเอเล่ ทั้งแม่ทั้งน้องชาย น่าจะเอาบรรยากาศมาฝากอยู่ด้วยจ้ะท้ายๆคลิปเด้อ บรรยากาศไปรับใบประกาศนียบัตรน้องฝนจบป.6 อร่อยได้ยำปลากระป๋องถึงจะเป็นยำปลากระป๋องก็อร่อยอยู่ด้วยจ้ะเด้อ มันมา มาช่องนี้มีแต่กิน อร่อย สงสัยพ่อใหญ่ทำของเจ้าของอยู่จะยังไม่ออกมา พากันนอน หลับทั้งแม่ทั้งลูกวันนี้เมื่อยหลาย น้องทายรอน้องฝนถามหิวข้าวไหม บ่เป็นใดบ่เป็นใดมาถึงบ้านสั่นว่าสั่น ว่าแล้ววะ ไปรอเอาดอกไม้ให้น้องเรียนจบ อันคู่ก็เว้าบ่เศร้าจักเทื่อเลยถามหิวข้าวยัง บ่ปานใดแม่คนบ่ปานใดแม่จักหน่อย จักหน่อยดอกจักหน่อยดอกมาถึงบ้านสั่นมัน ซิมบ้าเอ้ย ขอ อภัยหลายๆด้วยจากเสียงบักซิมบ้า น้องฝนว่าหอมหอมน้องตายว่าเป็นแต่แซ่บ นี่แหละยำปลากระป๋องที่ถามแม่น่ะนี่น่ะมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม นี่แหละเขาเรียกยำปลากระป๋อง เข้าใจไปปะเนี่ย
บ่เคยเห็นแล้วก็บ่เคยกินนำ
แซ่บ
บ่เคยเห็น
มาแล้วมาแล้ว
I think Mr. Simba waiting for food.
อืม
แม่ไม่เอาอย่างไรซิมบายัง
ให้แล้ว
เอาแล้วแม่ให้แล้ว
ให้ก่อนเพื่อนอีกต่างหาก
Look what you do.
โอ้เมียเกณฑ์เหรอ
Yeah, you.
ว่างหมดไปน้อง เมีย กินจ้ะ
Distract me. You want to try?
No, thank you.
Thank you for dinner. That very nice.
You're welcome.
She need to have big room because she too fat.
Mm, I agree.
<laughs> Up, up, up. Oh. <laughs> Nearly,
What?
nearly stuck.
Mm. Nice, Amanda?
Yes, that.
I think I not cook food for you anymore, girl. I mean that you can cook for you. Upset.
<laughs> Why?
Upset. No comment. Why? No comment. Why? อร่อย อร่อยไหม
Yeah, thank you. You know, Falang, when they eat, they don't talk because they enjoy their food. Hmm?
I leave you enjoy food อ่ะ
Hmm?
พ่อใหญ่ ฉันกำลัง enjoy food อยู่ฉันไม่พูดหรอก พูดนะ I boring.
Why?
I said talk a little bit with me. I said I boring.
Yeah, I can talk, but I cannot talk with a mouthful. It's not polite.
อืม
Hmm?
อืม ฟังเอาโลดด้วยพี่น้องแล้ว มันไม่ดี กินไปด้วยอาหารอยู่ในปากไปด้วยคุยไปด้วยมันไม่ดีไม่สุภาพพันดาเบยอมไส้ควายอ่ะ เพียไทยฟู้ด
Holland food.
<laughs>
Competition. Hmm?
เย่ โอ้ยเนาะ
Hmm?
อืม
You want competition? You not win. <laughs> Same golf. You not win.
Yeah, you think so?
Not tomorrow.
Really? We see who win tomorrow ก๊อฟ <laughs> แล้วคือไอ
How come she come back from the party at school?
อืม Because she finished this year too.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
เพราะว่าพี่เขาไปอัน งานปัดฉิมคือกัน จบม.6
ที่เขาจบม.6 มันจบป.6
ม.6
ว่าที่เขาจบม.6 ส่วนน้ำฝนจบป.6
นั่นแหละ
6เหมือนกันเลย
พ่อว่าพี่เขามาจากงานปัดฉิมคือกันเลย
Yes, we're going to do something for you.
I give for him already. Yes.
ส่วนน้ำฝนก็สอบติดแล้ว
น้องฝนสอบติดได้เลยจ้ะเด้อผลออกมาแล้ว วันเสาร์นี่แนทจะได้พาไปมอบตัวอยู่ ไปรับชุด พละกับกระเป๋าแล้วก็สมุดหนังสือ ดีใจว่าสะ
ไปที่34
คุณ
Amanda,
เยอะ
my ginger is gone, eh?
I make for you.
You make?
Yes.
Ah, good girl.
ยายว่าจังไหนเหรอตอนแม่โทรไปหา
พูดไม่รู้เรื่องยายไปโรงพยาบาล ยายเลยโทรกลับมาเนี่ย นี่แหละจากครอบครัวนี่ก็มีแค่นี้แหละ กินข้าวด้วยกันตอนเย็นก็คุยกันนิดหน่อย บัดทีนี้ก็พากันไปเบิ่งหนังไม่บันไปไผไปมั่นในหลักจากนี้ อิ่มแล้ว อาหารเมนูยำปลากระป๋องง่ายๆ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ สำหรับคลิปวิดีโอนี้แนทก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนด้วยจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
ทิพย์อาจสมมี
มาแล้วมาดูน้องฝนรับใบจบป.6 ก่อน
เด็กชายศิรภพบุตรมูล
หายใจก่อนเด้อ หายใจไม่ออก
เด็กชายสุภวัฒน์วงศ์ภักดี เด็กชายทวีศักดิ์พิมพ์ทองคำ เด็กหญิงพิยดาบุตรมูล เด็กหญิงสุภารัตน์ริรำแง เด็กหญิงจิตรดาสืบเพ็ง เด็กหญิงกรสวัสดิ์คำผาง
น้องฝนลุกขึ้นแล้ว แต่ยังไม่ถึงกำลังต่อแถวขึ้นไปอยู่
เด็กหญิงแพรพิไลตลับทอง เด็กหญิงเยาวรินทร์พุทธาระ เด็กหญิงจุฑามาศทองประทุม
โรงเรียนเขาไม่เหมือนโรงเรียนเจ้าของแม่นบ่
เด็กหญิงนิตยานาควิเศษ
ว่าเขายื่นปุ๊บแลนปั๊บห่วย อันนี้ดูเห็นไหมผอ.เขานั่งรออย่างเดียวมีคนเรียกต้องเรียกชื่อ
เด็กหญิงปรียนันท์บุตรสุข เด็กหญิงปิยนิภาชัยเสนหาร เด็กหญิงสศินันท์คุณเรืองศรี เด็กหญิงอริสาดอนชนะ
เวลาลงจากเวทีแล้วเขาต้องเดินอ้อมมาทางนี้ไง
เด็กหญิงมนุสรา
แล้วก็ไปรอจน
อ่า
รุ่งรุณ เด็กหญิงสุภัตราแซ่ลือ
พี่สาวเพิ่นก็ได้ เพราะว่า
เด็กปาตินวารกิจ
น้องฝนนั้นเดี๋ยวนั้นจะซูมให้ดูอแมนด้าได้เหรอ
เด็กหญิงกมลชนก กินนรี
เจนจิลาผลเยี่ยมนะ ว่าคันตา
เด็กหญิงสุรธิดาดงดอน เด็กหญิงเจนจิราคงเยี่ยม
เดินลงมาแล้ว
เด็กหญิงชนิดาสรีวงศ์ เด็กหญิงพรสวรรค์บุญปลก
นี่น้องฝนเดินมาแล้วเห็นไหม
เด็กชายปัญญาพันพรหม ลำดับต่อไปจะเป็นในระดับชั้นมัธยมศึกษานะคะ ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดของโรงเรียนหนองสำโรงวิทยานะคะ นี่คือผลิตภัณฑ์ นี่คือผลิตผลต้นกล้านะคะ ที่ออกไปจะยืนตระหง่านเบ้าหล่อเพชร
อันนี้ของม.3 นี่ได้คุณหนิมคุณหนิมนั่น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 เสื้อเหลืองเหลือง
เด็กชายอานันต์พรหมบากุล
แม่มันเสือเหลืองได้นี่มันลายนี่มันคนเดียว
นี่ในสันเดนที่หันมาค่ะนั่นนั่น
เด็กชายภาคภูมิเบ้าทองหล่อ
ตัวน้อยๆเดินน้องนั่งอยู่
เด็กชายอัศดาวุฒิชัยสงฆ์ เด็กชายนิพัฒน์